ไม่ทำอะไรวะ
ปลดรายเดือนพี่ vivo วาย สิบห้า เอส ไม่ยากไม่ยากตัวนี้ใช้เวลาห้านาที ปลด
ถามจริง
จริง เราเจอบ่อยตัวนี้เซียนแล้ว ปิดเครื่องให้สนิท เลือก preload อัด vivo นะครับ แล้วก็ unlock boot ได้เลย เดี๋ยวรอเราจะรอให้มันเข้าหน้าหลักก่อนนะ ปิดเพลงก่อนนะครับเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ ตอนแรก เรา unlock boot ด้วย unlock tool นะครับไปที่ unlock tool กด unlock boot แล้วก็ปิดเครื่องให้สนิท กดสามปุ่มปิดเครื่องให้สนิท พอเครื่องดับก็ปล่อยมือ ขั้นตอนที่สองนะครับการการ format data ขั้นตอนนี้สำคัญนะ อย่าลืมกันนะครับ พี่ชูสอนมา
ใครวะ
พี่ชูไง เลือก format data นะครับ ตัวนี้มันจะเคลียร์ เคลียร์การล้างเครื่องแล้วก็เคลียร์ การติด Gmail
แต่นี้ปลดรายเดือน
ปลดรายเดือนครับ คือมันจะเคลียร์ในตัว
อ๋อ
พอเครื่องดับรอพอร์ตวิ่งแค่นี้จบนี่คือขั้นตอนของ Unlock Tool ต่อไปก็ไปที่ อาร์ ที ซี อาร์ ที ซี ไปที่ MediaTek นะครับแล้วก็เลือก vivo Preload กดเขียนนะครับ ไปที่ Firmware เลือก อาร์ ที ซี Firmware ก็เลือกไฟล์ที่เราปลดนะตัวนี้เป็น vivo วาย สิบห้า เอส ไฟล์ก็จะมีสองตัวไฟล์ปลดล็อกแล้วก็ไฟล์บูตนะครับ ก็มันจะทำการ detect driver โดยอัตโนมัติ เราแค่รอ รอจนกว่ามันจะแฟลชไฟล์เสร็จ ไฟล์ที่สองเราก็จะมาใส่ไฟล์บูตกันนะครับพอใส่ไฟล์บูตเสร็จก็ เข้าหน้าหลักตั้งค่าเรียบร้อยแล้วก็ส่งงานลูกค้าได้เลย ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์ใต้ใต้คลิป กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ ส่งสนใจติดต่อส่งซ่อมร้านริวคอมเซอร์วิสนะครับติดขัดนิดนึงไม่ค่อยไม่ค่อยได้
อืม
อ่านสคริปต์ร้านเท่าไหร่นะครับผม
อ่าไม่ต้องอ่านหรอกเออ
ขอบคุณครับ วิดีโอนี้ขอบคุณครับ
ระหว่างรอนี่ทำอะไร
ระหว่างรอก็ไปสูบบุหรี่ก่อน
ไอ้ยพูดพูดไม่ได้พูดไม่ได้
นะครับผม คุณไม่ได้ไป
เออ
นะครับ
<laughs>